Chili.
เออ บักพริกแห้งล้วนๆเลยนี่
โอ้โห อืมบักปรีแซ่บนะ
ตอนนี้อยู่ร้านเสียงแคนพี่น้องขาถนนทุ่งคา แถวแถวเขารังผู้ใดมาภูเก็ตมาลองมาเด้อแต่ว่าหมู่ข่อยก็ยังบ่ทันฮู้คือกันครั้งแรกที่มาซิมนำกัน
อือหือ
กันจ้า
อืมโอ้โห
สั่งน้องเขาไปบ่เผ็ดเผ็ดแต่แถมย้ำไปอีกนะว่าเอาพริกยี่สิบเม็ดลองเถอะ
โอ้
<laughs> อ
โอื
มแกงหน่อไม้เขาเซียนมาบักอย่างดีเลย
้
<laughs>
อืมโอ้
ตับหวานงัวหนุ่มๆพี่น้องเอ้ยเข้ากันดีเลยกับข้าวเหนียวร้อนๆ
Very horny.
อืม
Oh,
ยอดบักกอกพี่น้องเอ้ย
together.
เข้ากันดีเลย
Oh, แกงหน่อไม้
อืมรสชาติอีสานแบบอีสานอีหลีพี่น้องค่ะอีหลีตั้งแต่ข่อยกินมาข่อยรู้สึกว่าร้านนี้อีสานสุดๆแกงหน่อไม้เพิ่นก็แบบเซียนมาแหม